ล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพรรสทนงแดงทุกวันช่วยให้หน้าขาวใสไร้สิวไร้ฝ้าสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายและดีลเลอร์ติดต่อมาที่โทร ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง แปด แปด เก้า หรือลิงก์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับ JinAomsin ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรายังอยู่ที่เดิมนะครับเมื่อกี้ถ่ายหญ้าจามหลวงหรือว่าผักกาดนาเสร็จแล้วเรามาดูสมุนไพรตัวหนึ่งที่เป็นผักริมน้ำเหมือนกันเลยและเขาชอบอยู่ในน้ำนะครับเป็นผักนะคุณผู้ชมนะหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นแค่วัชพืชแต่จริงๆไม่ใช่นะครับคนสมัยก่อนกินมานานมากแล้วก็ใช้เป็นสมุนไพรมานานมากแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าสมุนไพรต้นนี้คือต้นอะไรครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เราพามาดูต้นพญามุตติหรือว่าหญ้าจามหลวงวันนี้ต้นเขายังไม่โตมากนะครับคุณผู้ชม ยังไม่มีดอกให้เห็นเอาไว้เดี๋ยวผมจะแทรกคลิปเก่าๆขึ้นมาให้ดูนะครับว่าลักษณะดอกของพญามุตติเป็นยังไงนะครับเป็นผักด้วยนะคุณผู้ชมนะสามารถกินได้ด้วยดอกของเขาก็จะมีสีเหลืองคุณผู้ชมเขาจะชอบขึ้นริมน้ำแบบนี้นะครับพอเวลาหน้าน้ำท่วมน้ำหลากนะครับตรงนี้ก็จะท่วมหมดเลยนะแต่พยายามแยกให้ออกกับต้นนี้นะครับคนละตัวกันนะพญามุตติดอกเขาจะเป็นสีเหลืองนะครับเป็นสมุนไพรอย่างดีเลยแล้วก็เป็นผักด้วยชาวบ้านก็จะนิยมเอาไปกินกับลาบกับก้อยนะครับคุณผู้ชมเป็นยาสมุนไพรอย่างดีเลยปกติถ้าต้นที่มันสมบูรณ์หรือว่าใหญ่จริงๆก็เป็นพุ่มใหญ่เลยคุณผู้ชมเมื่อปีกายนี่ผมก็มาเก็บเยอะมากเลยนะครับหลายๆท่านขอซื้อเยอะมากจริงๆบางพื้นที่ก็เรียกว่าผักกาดน้ำนะครับพญามุตติหญ้าจามหลวงกาดนานะครับตามไร่นาก็มีคุณผู้ชมตามทุ่งนาก็มีนะไม่ได้มีแค่ทุ่งหญ้าริมน้ำแบบนี้นะครับตามทุ่งนาก็มีช่วงนี้ยังไม่แก่จัดแต่ผมพามาดูก่อนเพราะว่าคนนิยมกินต้นอ่อนแบบนี้นะครับเอาไปกินกับลาบกับก้อยเขาเลยเรียกว่าผักกาดนาครับผมสรรพคุณของพญามุตติหรือว่าผักกาดนานะครับทั้งต้นจะมีรสร้อนสรรพคุณเป็นยาช่วยบำรุงธาตุทำให้เจริญอาหารแล้วก็ช่วยระงับประสาทนะครับใบยังใช้เป็นยารักษาอาการไอได้นะครับไม่ว่าจะกินสดหรือว่านำไปต้มน้ำดื่มก็ได้นะครับหรือคนที่มีอาการเจ็บหูก็ให้ใช้ใบนะครับน้ำจากใบนี่แหละเอาไปหยอดหูได้เลยช่วยแก้อาการเจ็บหูได้ทั้งต้นยังเป็นยาขับลมในลำไส้นะครับรักษาอาการท้องขึ้นท้องอืดท้องเฟ้อได้เป็นอย่างดีหรือใครที่เป็นท้องร่วงก็ให้ใช้ทั้งต้นไปต้มน้ำดื่มหรือว่าจะกินสดๆก็ได้นะครับในประเทศอินเดียนะครับจะใช้ใบเป็นยารักษาอาการปวดท้องและเป็นยาระบายนะครับในตำราไทยจะใช้ทั้งต้นเป็นยาขับระดูของสตรีส่วนประเทศอินเดียก็ใช้ใบ เป็นยาป้ายลิ้นสำหรับแก้ระดูแก้ฮิสทีเรียนะครับฮิสทีเรียก็คืออาการคนที่ขาดเซ็กไม่ได้เสพติดการมีเพศสัมพันธ์นะครับก็ให้กินใบตัวนี้เลยนะครับกินใบพญามุตติหรือว่าหญ้าจามหลวงตัวนี้เลยหรือว่าผักกาดนานะครับเอาไปกินได้คุณผู้ชมถ้าใครที่มีความต้องการทางเพศสูงเกินสูงมากจนเกินไปนะครับก็ให้กินหญ้าจามหลวงนี้เลยวันนี้ไงเจอดอกแล้ว คุณผู้ชมเจอดอกแล้วนี่ไงครับ ดอกสีเหลือง มันจะแตกต่างกันกับตัวนี้มากเลยนะเนี่ยครับอันนี้คือผักกาดนาหรือว่าหญ้าจามหลวงหรือพญามุตตินะครับนอกจากนี้นะครับใบของเขายังมีรสร้อนมีสรรพคุณเป็นยาฆ่าเชื้อโรคใช้เป็นยาปฏิชีวนะชำระบาดแผลได้ต้นและรากยังใช้ตำพอกทาแก้โรคอีสุกอีใสได้ด้วยนะครับในตำราพื้นบ้านทางภาคอีสานจะใช้สมุนไพรพญามุตติทั้งต้นนำมาตำพอกแก้อาการปวดบวมได้นะครับไม่ว่าจะเกิดจากอุบัติเหตุหรือว่าโรคประจำตัวต่างๆนะฟกช้ำดำเขียวตัวนี้สามารถเอาไปตำพอกได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับสารสกัดแอลกอฮอล์จากต้นพญามุตติทั้งต้นมีฤทธิ์ลดความดันโลหิตต้านเชื้อบิดลดอาการบีบตัวของลำไส้กระตุ้นการบีบตัวของมดลูกในสัตว์ทดลองมีการทดลองในสตรีมีครรภ์พบว่ากระตุ้นการบีบตัวของมดลูกถ้ากินก็อาจทำให้แท้งได้นะครับอันนี้ผู้หญิงห้ามเลยนะครับที่ตั้งครรภ์อยู่ห้ามกินสมุนไพรชนิดนี้เด็ดขาดนะครับถ้าเราจะเก็บไปกินก็ให้ดูแหล่งน้ำที่สะอาดแหล่งที่มันเกิดไม่ว่าจะเป็นไร่นานะครับเราต้องมั่นใจจริงๆนะว่าไม่มีสารเคมีว่าสมุนไพรตัวนี้มันชอบขึ้นตามไร่นาตามริมน้ำนะครับคุณผู้ชมเนี่ย ริมน้ำแบบนี้เขาชอบอยู่ชอบขึ้นมากๆเลย เห็นไหมครับดอกสีเหลืองเหมือนที่ผมบอกไว้ปีที่แล้วเยอะมากคุณผู้ชมปีนี้มันก็เยอะเหมือนกันแต่มันยังโตไม่เต็มที่นะครับเรามาถ่ายตอนนั้นน่าจะหน้าแล้งแล้วสักประมาณเดือนมีนาเมษาแล้วนะครับเอาไว้ช่วงมีนาเมษาไว้เขาขึ้นเยอะๆเดี๋ยวผมจะพามาดูอีกรอบหนึ่งว่าจะเยอะขนาดไหนดอกสีเหลืองแบบนี้นะครับหรือถ้าใครอยากได้ต้นเล็กๆเอาไปปลูกก็สามารถเอาไปปลูกได้นะเดี๋ยวผมถอนให้ดูคุณผู้ชม เดี๋ยวจะดึงขึ้นมาให้ดูว่าลักษณะของรากมันเป็นยังไง อันนี้คือรากของเขานะครับลักษณะจะคล้ายๆผักกาดหินคุณผู้ชมคล้ายๆกันเลยผักกาดหินกลิ่นก็คล้ายๆกันเลยนะครับสามารถกินแบบสดๆก็ได้หรือว่าใครจะไปลวกหรือไปทำเมนูอ่อมอะไรก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่คนจะนิยมกินสดๆกันกินกับลาบกับก้อยอร่อยมากๆ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับพญามุตติของเราหรือว่าหญ้าจามหลวงนะครับถ้าเรียกง่ายๆก็เรียกผักกาดนาหรือว่าผักกาดน้ำก็ได้นะครับเขาจะชอบขึ้นอยู่ตามริมน้ำขึ้นอยู่ตามไร่นาต่างๆนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครเคยกินก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับส่วนโรคหลักๆเลยก็จะเป็นโรคบิดโรคเกี่ยวกับท้องนะครับถ้าส่วนใหญ่นะคนที่เป็นฮิสทีเรียตัวนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันก่อนจากกันฝากไว้เหมือนเดิมนะครับสมุนไพรถ้าเราจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆหรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้JinAomsinขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ